อัปเดตความเคลื่อนไหวน้องลิซ่ากับโฆษณาใหม่ของ True ไอ ดี เธอค่ะมาพร้อมกันกับคอนเซปต์ประมาณว่าถ้าพี่ๆให้ True ดูแลเนี่ยก็จะเหมือนกับว่ามีน้องลิซ่าตามติดดูแลในชีวิตให้ทุกสิ่งอย่างนะคะ แม้กระทั่งให้อาหารน้องหมาเนี่ยก็เสกได้เรียกว่าไฮเทคโนโลยีมากๆ ลุคนี้ของน้องลิซ่าก็น่ารักนะ ดูล้ำทันสมัยค่ะ กับโฆษณาตัวเต็มก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนลุคถึงสองชุดด้วยกัน ทั้งชุดสีขาวแล้วก็ชุดสีดำนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆ เจ้าแชงก็มีมาในโมเมนต์นะของคนอวดแฟนค่ะ มีทั้งรูปที่ถ่ายคู่กันกับน้องลิซ่าแล้วก็พี่เจนนี่ด้วยนะคะ คุณผู้ชม แต่มีใครเนี่ยท่านสังเกตบ้างหรือเปล่า ดูเหมือนว่าน้องลิซ่าค่ะจะทำเก๋อีกแล้วนะคะ นั่นก็คือดูเหมือนว่าเธอค่ะจะไปใส่เขี้ยวเงินมาด้วยนะคะ เห็นมีคนเขาสังเกตเห็นค่ะ แล้วก็บอกว่าให้ซูมเข้าไปใกล้ๆ อ่ะใช่จริงๆด้วยนะคะ หรือคุณผู้ชมคิดว่ายังไงนะ เห็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่านะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะ ด้วยภาพเก็บตกจากงาน After Party หลังจากที่ Blackpink ค่ะ ขึ้นแสดงในโคเชล่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็หลังเวทีค่ะ ก็มีการจัดเป็น After Party แบบพิเศษให้กับพวกเธอด้วยเหมือนกัน ใช้ชื่องานว่า Pinkchella เลยทีเดียวนะคะ มีคุณไทก้า คุณเฟเดริก อาโน แล้วก็คุณพ่อปีเตอร์ค่ะ มาร่วมงานนี้ด้วย เลยมีภาพเก๋ๆสวยๆนะคะ ของสาวๆ Blackpink ค่ะ มาฝากกันด้วยนะคะ แอดก็รวบรวมเอามาให้ดูอีกทีนึงเลยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า